Bliss Baby.
สายรุ้งสายรุ้งสายรุ้งอยู่ไหน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bliss Baby ในช่วงเปิดประตูสู่จินตนาการ เปิดประตูสู่จินตนาการ ตอนนี้พี่เอ็มกำลังจะตามหาสายรุ้งอยู่ อยากให้น้องๆมาช่วยกันค้นหาสายรุ้งของพี่เอ็มกันหน่อย กับชุดกิจกรรม สายรุ้งอยู่ไหน ก่อนอื่นเราต้องมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อน จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ สีไม้ ปากกาเมจิก กล่องลัง สำลีก้าน ฟิวเจอร์บอร์ด กาวสองหน้า ตัวตอกตาไก่ ค้อน เทปใส กรรไกร คัตเตอร์ ภาพสายรุ้ง โดยจะขึ้นลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ มาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกให้ปริ้นไฟล์สายรุ้งออกมา หลังจากนั้นเราก็ระบายสีสายรุ้งตามใจชอบได้เลย อันนี้สีแดง เราก็เริ่มระบายสีได้เลยครับ เมื่อเราระบายเสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นภาพตามนี้นะครับ หลังจากนั้นเราพักไว้ก่อนไปทำขั้นตอนอื่นกันนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เมื่อเราระบายสายรุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการติดไว้กับฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เราก็เอาสายรุ้งนะครับพลิกด้านหลัง จากนั้นใช้กาวสองหน้านะครับ แปะลงไปเลย เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำการเจาะรูสายรุ้งของเรากัน ขั้นตอนต่อมาทำการเจาะรูสายรุ้งของเรานะครับ ใช้ตาไก่แล้วก็ใช้ค้อน ตอกลงไปเลย สำหรับถ้าที่บ้านไม่มีอุปกรณ์ในการเจาะรูนะครับ เราก็ใช้ปลายของกรรไกรนะครับ จิ้มลงไปเพื่อทำการเจาะรูได้เหมือนกันครับ
ขั้นตอนต่อมานะครับ เราใช้กล่องลังนะครับ ใช้เป็นขนาด A4 นะครับ จะได้ง่ายขึ้น เราก็พับกล่องเลย โอเค พับเป็นกล่องเสร็จแล้วนะครับ เช็คให้ดีหน้าหลัง ติดก๊อตเทปให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นใช้คัตเตอร์นะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยทำนะครับ เพราะว่าอาจจะโดนมือน้องๆ กรีดตรงนี้นะครับ เป็นช่อง สี่เหลี่ยม เมื่อกรีดเป็นช่องเสร็จแล้วนะครับให้นำแผ่นสายรุ้งของเราเนี่ยแปะไว้บนกล่องได้เลย เมื่อเรานำสายรุ้งติดกับกล่องเรียบร้อยนะครับขั้นตอนนี้ก็สามารถตกแต่งกล่องให้สวยงามได้เลยเมื่อเสร็จแล้วนะครับเราจะพักขั้นตอนนี้ไว้ก่อนเพื่อไปเตรียมอุปกรณ์ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะใช้คอตตอนบัดนะครับในการทำสีของสายรุ้งนั่นเอง ให้ใช้กรรไกรนะครับ ตัดครึ่งเลย เมื่อตัดครึ่งแล้วเราจะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับให้น้องๆตัดไว้เยอะๆ เอาใหม่ เมื่อตัดครึ่งแล้วนะครับจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับให้น้องๆตัดให้มีปริมาณเยอะพอสมควรเลย โอเคเมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับเราจะมาทำการระบายสี ก้านให้ไปเป็นสายรุ้งของเรานั่นเอง วิธีการระบายสายรุ้งของเรานะครับก็จะใช้สีเมจิกนะครับระบายลงไปเลยครับ ขั้นตอนนี้น้องๆก็ระบายครบสีของสายรุ้งทั้ง7สี ทะแดเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับน้องๆก็สามารถตามหาสายรุ้งได้แล้วครับ สำหรับการเล่นกิจกรรมสายรุ้งอยู่ไหนของช่วงเด็กอายุต่ำกว่า2ขวบนะครับอยากจะให้ผู้ปกครองนะครับมีส่วนช่วยในการเล่นด้วยก็คือให้ส่งก้านสีของสายรุ้งให้กับน้องๆพร้อมพูดชื่อสีและให้น้องๆปักสีนะครับเป็นการจับคู่สีนั่นเอง สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน เล่นแบบนี้เป็นต้นครับ ต่อมาจะเป็นการเล่นกิจกรรมสายรุ้งอยู่ไหนของเด็กที่มีอายุตั้งแต่2ขวบขึ้นไปนะครับขั้นตอนนี้นะครับก้านสีสายรุ้งเราจะปะปนกันอยู่นะครับจะสังเกตได้ว่าตรงนี้จะมีกล่องสีต่างๆนะครับม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงพร้อมทั้งมีการระบุชื่อทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษไว้ให้เพื่อให้น้องๆสามารถทบทวนคำศัพท์ได้ขั้นตอนนี้ก่อนที่จะเริ่มการปักสายรุ้งอยากจะให้น้องๆนะครับในการจำแนกสีแต่ละประเภทก่อนอย่างเช่นนี้สีเขียวนะครับ สีม่วงนะครับ สีส้ม สีแดงหรือสีเหลืองนั่นเอง ให้เราทำการแยกสีนะครับตามภาชนะของสีได้เลย โอเคครับแบบนี้ก็คือแยกสีเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อมาเราก็ทำการปักลงกับสายรุ้งได้เลยอย่างเช่นสีเหลือง สีเขียว สีม่วง และสีแดง แบบนี้ครับก็จะเป็นขั้นตอนการเล่นของเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 2 ขวบขึ้นไปนั่นเอง การเล่นแบบที่ 3 จะเป็นการเล่นของน้องๆที่มีช่วงอายุตั้งแต่ 3 ขวบขึ้นไป การเล่นแบบนี้จะเป็นการฝึกทักษะการแก้ปัญหาของน้องๆ โดยการให้เรียงสีของ cotton bud นะครับที่มีการเรียงกระจัดกระจายสีเนี่ยที่มันไม่ถูกต้องอยู่นะครับ ให้น้องๆเรียงสีให้ถูกต้อง อย่างเช่น อันนี้สีแดงถูกอยู่แล้ว สีเหลือง ขยับมาเป็นสีเหลือง สีส้ม ขยับเป็นสีส้ม สีเขียว ขยับเป็นสีเขียว แบบนี้เป็นต้นครับ
เย้ ในที่สุดพี่เอ็มก็สามารถตามหาสายรุ้งได้แล้ว นี่ครับคือสายรุ้งของพี่เอ็ม ขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับที่มาช่วยพี่เอ็มในการตามหาสายรุ้งวันนี้ ก่อนจากกันไปวันนี้ฝากติดตามด้วยนะครับว่าครั้งหน้าพี่เอ็มจะเอากิจกรรมอะไรสนุกๆมาให้น้องๆได้ทำกันสำหรับวันนี้พี่เอ็มต้องขอตัวก่อนบ๊ายบาย